การจัดทำ ของ กลุ่มอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำและสิ่งแวดล้อมนะครับท่าตุงนะครับซึ่งกิจกรรมของกลุ่มก็จะมีการจัดทำ กระทงสายนะครับ แล้วก็กระทงหลักนะครับหรือกระทงน้ำมันยางนะครับมาร่วมกิจกรรมออกพรรษาไหลเรือไฟในปีนี้นะครับกระทงสายเนี่ยทำด้วยกาบมะพร้าวจำนวน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
2,000 กับโผ 2,000 ใบนะครับ ลอย
ออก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 มาแล้วเที่ยวพิเศษไหน
น้ำมัน
เที่ยวของแม่ทัพเรื่องน้ำแดงเรื่องน้ำแดงเจ้าแม่วังมนเรื่องน้ำเงินเจ้าแม่ปูปูเอาละเว้ยเอาละวะมาดูสิว่าเจ้าแม่วังมนจะแก้มือได้หรือไม่ได้
เจ้าแม่วังมนแก้ยังไงเจ้าแม่วังมนเจ้าแม่วังมนเจ้าแม่วังปูปูเจ้าแม่วังปูปู
เจ้าแม่วังมนก็สับอันจับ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 ออกมาผู้ที่สูสีดูดีผู้มีว่ายังไงวังมนเจ้าแม่วังมนเจ้าแม่วังมน
เรือมันเบียดหน่อย
ไปเหรอ
เจ้าแม่ปูปู ว่ายังไง
ไปท่านไหนอยู่เนาะ
บอกว่าเรือมันเบียด
เจ้าแม่วังมนตั้งหัวได้ก็สับอันจัดจัดมาแล้วครับสูสีผู้กี้เจ้าแม่วังมนว่าแล้วก็สับอันจัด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 แม่เรือลำนี้ผู้กี้สูสีเอาละเว้ยเอาละวะเจ้าแม่วังมนเจ้าแม่ปูปูตีตีเจ้าแม่ปูปูว่ายังไงไปจะอยู่ไปจะไปปูปูนี่นี่นี่
แล้วก็เข้าเส้นชัย โอ้ยอะไรเนี่ยแก่มือเนาะ
ผมเสือแล้วนะ ผมเสือก็ของอาจารย์ปราโมทย์มา เรื่องดีๆครับ ให้เที่ยวไหนเที่ยวไหนกับว่าตกลูกครับ
ว่ามันเบียดมันเบียดเรือ
ประชาสัมพันธ์ทีมเรือครับสี่ลำครับที่เข้ารอบสี่ผู้สุดท้ายครับไปที่จุดปล่อยตรงนี้เลยนะครับ ไปที่เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรือใหญ่จากจังหวัดต่างๆก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านก็จะนำเรือลง น้ำนะครับเพราะฉะนั้น เราทำเวลาด้วยนะครับไปที่จุดปล่อยตรงนี้เลยนะครับ ประชาสัมพันธ์ จากกลุ่มอนุรักษ์พันธุ์น้ำและสิ่งแวดล้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับกิจกรรมที่ทางกลุ่มอนุรักษ์พันธุ์น้ำและสิ่งแวดล้อมได้ มีกิจกรรมเข้าร่วมงานออกพรรษาในเรือไฟปีนี้นะครับ